สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไอคอนของโปรแกรมที่อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราไปโหลดดาวน์โหลดไอคอนก่อนนะครับ ผมจะใช้เว็บนี้นะครับ เป็นเว็บที่ใช้ดาวน์โหลดไอคอนนะครับ เดี๋ยวตัวเว็บเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เราอยากได้ไอคอนไหนก็มาเลือกกันได้เลยนะครับ ทั้งหมดดาวน์โหลดฟรีครับ ออยากได้ไอคอนเอาน้องแมวแล้วกันครับ กด Search ครับ เอา เอาตัวไหนก็คลิกเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลือกไฟล์นามสกุลไอคอนนะครับ เมื่อได้ไอคอนมาก็ กด โชว์โฟลเดอร์เลยครับ แล้วก็ เอาไปไว้ในที่ที่เราหาง่ายๆนะครับ อย่างผมก็เอามาไว้ตรงเดสก์ท็อป ถ้าเราอยากเปลี่ยนโปรแกรมไหนให้กดคลิกขวาที่โปรแกรมนั้นนะครับ หลังจากนั้นเลือก Property ครับ แล้วก็ กด Change Icon นะครับ แล้วก็ให้ไปหา ไฟล์ที่เราตั้งไว้ครับ กด Browse แล้วก็ของอย่างของผมตั้งไว้ที่ Desktop ผมก็เลือกน้องแมวนะครับ กดโอเค โอเค Apply เนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนรูปไปตามที่เราต้องการนะครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย แต่ว่าบางโปรแกรมเนี่ย อย่างไอเนี้ยก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันเป็น default ของมันอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ